สวัสดีค่ะ ขอนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับรถกระบะมือสองนะคะ พร้อมจับจองกันได้เลย สนใจติดต่อผู้ขายตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปและไปดูตัวรถด้วยตนเองนะคะ เพราะแอดเพียงแนะนำให้ชมกันเท่านั้นค่ะ รถกระบะ Chevrolet Colorado ปี ศูนย์เก้า SL เชฟตาหวานนะคะ เครื่อง สองจุดห้า สามารถขับขี่ใช้งานได้ปกติค่ะ เครื่องดี เกียร์ดี แอร์เย็น กระจกมือหมุน มีเครื่องเสียงพร้อมไม่ต้องไปต่อสาย ขับได้เลยนะคะ ความร้อนปกติค่ะ คัสซีไม่ผุไม่ดาม รถไม่มีชนหนักนะคะ ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เอกสารมีครบพร้อมโอน ภาษี หกเจ็ด รถอยู่บางพลีค่ะ ทรงสวยดูดีมีเสน่ห์พร้อมซิ่งวิ่งใช้งานได้เลยด้วยนะคะ มีคอกสแตนเลสด้านหลังด้วยนะคะท่านใดที่สนใจรถกระบะคันนี้นะคะ ท่านสามารถโทรคุยกับผู้ขายกันได้นะคะ แอดใส่ข้อมูลเบื้องต้นให้ทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ